เสร็จแล้วนะคะนี่ สิ่งประดิษฐ์ของเราจากเศษใบไม้แห้งนะคะ
Okay.
ใครอยากรู้ว่าทำยังไงเดี๋ยวเราไป ทำกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ
นาดาค่ะ นาวาครับ พวกเรา
พวกเรา
A
เอทู
ทู
เอ็น Channel ค่ะ
N Channel สวัสดีค่ะ
คุณแม่เอค่ะ
นาดาค่ะ นาวาครับ
ไม่เห็นหน้านาวานะ เพราะว่านาวาอยู่ไกลนะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำของเล่น
ของเล่น ของเล่น
นะ ของตกแต่งบ้านจากใบไม้กันนะคะ
ใช่ ใช่
นี่นะ เพราะว่าเราอะไปไหนไม่ได้นะคะ เราก็ต้องหาอะไรทำอยู่ในบ้านนะคะ ใครเข้ามาช่อง A to N Channel ครั้งแรก
Channel
ฝาก
กดติดตาม
ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
อ่านะคะ วันนี้เราจะมาทำของเล่นในบ้านกันนะ อุปกรณ์ก็คือง่ายมากนะคะ มีกระดาษกระดาษ เอ สี่ นะคะ มีกาว
มีกาว
มี
มีดินน้ำมัน
มีดินน้ำมันนะคะ นี่ แล้วก็มีพวกใบไม้
มีพวก
ใบไม้แห้งๆนะคะ ที่เราหาได้ทั่วไปตามแถวแถวบ้านบ้านเรานะนะคะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ เอาไว้ตัดใบไม้ให้ได้ตามรูปร่างนะ วันนี้เราจะทำมดน้อยสองตัวนะคะ เราก็ใช้ดินน้ำมันเนี่ยทำเป็นมดนะ แล้วก็พอดีคุณแม่มีลูกตา อันนี้อยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ
ไม่ใช่มดครับ
อันดับแรกเนี่ย
หนอน
มดครับ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องทากาวก่อน ทากาวตรงกระดาษนี้นะคะ นี่ตรงกระดาษนาดา อ่า ทากาว อ่า นาดาทากาวของนาดา
ค่ะ ของแม่ที่
อันนี้ทำทำทำได้ง่ายๆนะคะ ทากาวก่อนนี่ดูคุณแม่ก็ได้นะ
ต้องทาตรงไหนต้องทาตรงไหน
อ่า นี่นะคะ ทาตรงความคุณแม่เลย ทากาวครึ่งหนึ่งนะคะ
โอเค
ครึ่ง ครึ่งกระดาษ นี่
ทาครึ่งกระดาษแล้วก็แปะพื้นแปะพื้นให้เรียบร้อย แล้วก็มีมดสองตัว
อ่า ใช่ นี่นาวาเขาไม่ทำนะ แต่เขานั่งนั่งกินขนมอยู่ แต่ไม่อยากถ่ายด้วยนะ นี่นะคะทากาวก่อนนะนี่
นี่
ทากาวอย่างนี้ เห็นไหม เห็นกาวไหม กาวมันจะสีขาวๆ
ใช่กาวสีขาวๆกากาว
พอเราทากาวสีขาวแล้วเนี่ย ก็นี่นะ ก็ใบไม้เนี่ย ใบไม้แถวบ้านนะคะ คุณแม่ไม่ได้เก็บที่พื้นนะ เก็บตรง อ่า บน บนพุ่มไม้นะ มันก็จะไม่สกปรกนะ ใบไม้เนี่ยเอามาทำนี้ ใส่มือไว้นะคะ แล้วก็กำ นี้เลยนะ กำไว้ เอาแกะลองผักไว้ก่อน นี่ มันก็จะกรอบๆ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็โรยนะคะ นี่ เราก็โรยบนที่เราทากาวไว้ เห็นไหม โรยไว้นะ
นี่เหมือนเหมือนหิมะตกเลย
อ่า โรยไว้
จะเป็นพื้นเหรอครับ
อ่า เป็นพื้นให้มดเขาเดินได้นะคะ อันนี้ให้นาดาเขาทำของเขาเองนะ
ทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า แล้วก็โรยค่ะ อ่า ขยับมาเดินหน้าหน่อย อย่าให้โดนเสื้อ อ่า
ขอทำหน่อยค่ะ
นี่นะ แปะไว้นะคะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอามาตกแต่งบ้านจะได้สวยๆ
โรยโรยไว้ อ่า ตกแต่งนะคะ คืออย่างอย่างช่องช่องเราเนี่ย A to N Channel เนี่ย ก็จะมีทั้งคุณแม่ทั้งนาดานาวานะคะ แต่ว่าช่องเรายังหาไม่ได้ว่าเราอ่ะจะทำอะไรเป็นหลักนะ เราก็เลยลงอะไรสเปะสปะ ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังหาจุดยืนของช่องเราไม่ได้ ใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยแล้วกันนะคะ ช่วงนี้เราไปไหนก็ไม่ได้นะคะ เราก็จะ หากิจกรรมในการทำ
เลย
อ่า นี่ ได้แล้วนะ จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม มดมดอ่ะเขาก็ต้องเดินอย่างนี้ป่ะ มด มดก็ต้องเดินอย่างนี้นะ
ใช่ครับเพราะมดอะเขาต้องเดินในป่า
นี่ อ่า เดินบนดินนะ อันนี้สมมติว่าเป็นดินนะคะ เดี๋ยวรอของนาดาก่อน นาดาเขายังไม่เสร็จ
ไม่เคยทำ
อ่า นี่เราก็หากิจกรรมให้ทำนะคะ
คือแบบมันจะ มันจะทำยากนิดหน่อยนะครับ
อืม ทำยากนิดหน่อยนะ นาวาเขาเลยไม่ทำไปนั่งอยู่ตรงนู้น นั่งกินขนม
กดกดเลย
อ่า อ่ากดไว้นะคะ อ่า
มันต้องกดไว้แน่นๆเดี๋ยว
นี่ของคุณแม่นะ นี่ของคุณแม่นะ นี่ของคุณแม่
เสร็จ
อ่าดูของนาดา
มันต้องกดไว้ แน่นๆเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันหล่น
อ่า นี่ของนาดานะคะ เห็นไหม อ่า ได้แล้ว เราก็เก็บเศษขยะหน่อย
เดี๋ยวมันหล่นนะครับถ้าถ้าไม่จับไว้
อ่า นี่นะคะ อ่า อย่างนี้ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม นี่ เราก็จะใช้ดินน้ำมันนะคะ เมื่อกี้เรามีดินน้ำมันอยู่ นี่ดินน้ำมันของคุณแม่เป็นสีดำของนาดาเป็นสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ดินน้ำมันอ่ะ เป็นมดน้อยนะ แกะดินน้ำมันก่อน มดหน้าตาเป็นยังไง มด มดก็ต้อง
มันก็ต้องตัวเล็ก
ตัวเล็กๆใช่ไหม เล็กๆกลมๆดำๆ
ตัวตัวเล็กๆแบบแบบตัวเล็กๆที่มันมีหัวหัวกระต่ายเหมือนกระต่ายสองข้าง
อ่า นี่นะคะ ดินน้ำมันนะ มันก็จะ อันนี้น้ำมันมาปั้น ปั้นให้มันเป็นตัวมดนะ
นี่
ปั้นกลมๆจากเล็กไปหาใหญ่ ตัวแรก อันแรกคุณแม่ก็จะวางอันนี้ อ่า วางก่อนจึ๊บ
เว้นที่ไว้นะคะเดี๋ยวเราจะวาดขากัน
อ่า
เพราะเพราะว่า
ก็ปั้นดินน้ำมันทำนกทำนะคะ นี่เห็นไหมมองเห็นไหม
อันนี้มันใหญ่เกินไป
เพราะ เพราะวาดขาแล้วมันก็จะเป็นมดแต่ว่าถ้าไม่วาดขามันจะเป็นกระสือ
ได้ค่ะก็หัวมันได้อยู่ อ่าขอเก็บหน่อย เป็นกระสือนาวาบอก
กระสือมด
อ่า นี่นะคะ คุณแม่ คุณแม่ใส่ไปแล้วนะ อันนึงเห็นไหม อ่า แล้วก็ ก็ปั้นไล่ๆมาเรื่อยๆนะคะ อ่า ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ มดเขาหน้าตาเป็นยังไงนี่ อ่า ก็ปั้น
อ๋อแล้วมันติดไม่อยู่อ่ะ
อ่า วางไว้เฉยๆค่ะ วางไว้เฉยๆ ปั้นไล่ลงมานะคะ จากเล็กไปหาใหญ่
ใหญ่
เล็กทำไมไปหาใหญ่ได้ครับ
อ่า มีหมดนะ ของไม่ได้สามแล้วนะ เห็นไหม เห็นเป็นมดไหม
แม่ครับ รู้ไหมอันนั้นมันจะเป็นมดแต่ว่ามันดูรูปร่างแบบดำปิ๊ดปีเลยความจริงมันจะมีสีแดงกับสีดำเป็นเพื่อนกันนะ
อ่า นี่นะคะ ก็ปั้นให้ให้เป็น
โอ้ยติดฟัน
อย่างนี้นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหม นี่ นี่ อ้าว มดร่วง
อ้าว ตกเลย
เราต้องวางให้มันแบบว่าติดกับกระดาษนิดนึงนะคะ
ประมาณนี้ใช่ไหม
อ่า กด กดให้มันของนาดา ทำไมจากเล็กมันไปหาใหญ่ ใหญ่ไปหาเล็กอย่างนั้นล่ะลูก อ่า นี่นะคะ นี่คุณแม่ได้แล้วนะ มดหนึ่งตัว นี่เห็นไหม อ่า นี่มดของคุณแม่ อ่า ต่อไปคุณแม่ก็จะพอได้มดหนึ่งตัวนี้ใช่ไหม เรามีลูกตาอยู่ ลูกตาของเล่นของเรา
แล้วแล้วเราก็จะไปแปะลูกตาแล้วแล้วมันก็จะเป็นมด
อ่าแล้วเราก็แปะ ลูกตาจึ๊กจึง นี่เสร็จแล้วเราก็ต้องวาดขามดนิดนึง แม่ได้แล้วเห็นไหมนี่ พอได้อย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวคุณแม่จะเติม
หนวด
เติมหนวดนะ หนวดกับขา หนวดมดอยู่ยังไงอะเนี่ย นี่ นี่หนวดมด ขามด นี่ จะบอกว่าคุณแม่ก็วาดรูปไม่เก่งนะ
ไม่ค่อยเก่ง
อ่า เห็นไหม เป็นมดแล้วอ่า
Okay.
ขอปากกาหน่อย
เดี๋ยว นาดาเขาจะวาดบ้างนะ นี่ดูของนาดา นี่หนวดมดของนาดามดสีน้ำตาล มีขา อู้ขาใหญ่มาก
ไหน
อ่า นี่มาเปรียบเทียบกัน อ่า เปรียบเทียบกันนะคะ นี่ อ่า นี่ของคุณแม่มดสีดำนะ
ขอลูกขาเล็ก
ของนาดามดสีน้ำตาล อ่า เดี๋ยวเราจะทำมดอีกตัวหนึ่งนะคะ เรามาทำกันต่อเลยค่ะ ของแม่ได้แล้วนะ นี่ ตัวที่สองของคุณแม่เห็นไหม อ่า คุณแม่ก็จะวาดเหมือนเดิมค่ะนี่ คุณแม่ก็วาดหนวด วาดขานะคะ อ่า ต้องใส่ลูกตาเหมือนเดิมนะ
ขอลูกตัวเล็กไปหน่อย
ลูกกระตามันต้องมันต้องเอ่อมี
นี
หลายห่ลายขาหน่อย
ต่อไปเราจะทำร่มเงาให้ให้มดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ให้ดูของคุณแม่ก่อน ดูมดคุณแม่ก่อน แม่มดคุณแม่ได้แล้วนะ นี่มดสองตัวนะคะ อ่ะ ดูมดนาดา นี่เขาอ้าวทำไมมดนาดามันเดินตามหลังกันนะ ของคุณแม่มันคุยกัน ของนาดามันเดินตามหลัง อ่านาดา
ลูกมันแบกอาหารเข้ารางค่ะ
อ่า นาดาวาดวาดวาดหนวด วาดขา
นะ
ลูกแบกอาหารเข้ารางอยู่
อืม ก็วาดหนวดวาดขา
นะ นาดานาดาให้มันแบกอาหารสิ
อ่า
อาไหนอะอาหารไม่เห็น
อ่า นี่นะของนาดา นี่ โอเค มาเปรียบเทียบกันหน่อย นี่
แม่
นี่ของนาดานะ น้ำตาลกับดำนะ ของคุณแม่ดำกับดำนะคะ เดี๋ยวเราจะทำร่มให้มดหน่อยนะ เราจะใช้ใบไม้นะคะ นี่ใบไม้แห้ง อย่างนี้นะ เดี๋ยวแม่จะตัดแล้วก็ติดให้เป็นร่มเงาให้มดหน่อยนะคะนะคะ
นั่ง
เราจะทำเสาให้มด
ไหนอาหาร
เราจะทำร่มเงาให้มดได้ เอาอย่างนี้นะ ไม่เอาอย่างนี้แล้วก็ตัด ตัดให้มันเป็นเสา อันนี้เป็นใบไม้ เป็นใบมะม่วงนะ แถวบ้าน
ใบใบมะม่วงเดี๋ยวเราจะทำแบบที่มันเป็นไม้แล้วเราก็จะมาปักกัน
อ่า อย่างนี้ใช่ไหม พอได้อย่างนี้นะ แล้วก็ทำเป็นร่มเงาอย่างนี้
ทำเป็นร่ม
ก็ต้องทากาวหน่อยนะคะ
ร่มของมด
นี่ ร่มของมด อย่างนี้นะ ทากาวหน่อย
คุณแม่ดูนี่สิ
นี่นะคะ เป็นอย่างนี้นะ
เอลูกใช้แบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ต้องต้องทาเสาก่อน อ่า เราก็ทา ทากาวตรงเสาของเราก่อน
ถ้าทากาตรงเสาแล้วมันก็แล้วมันก็จะแล้วเราก็จะวาดพระอาทิตย์กัน
อ่า อย่างนี้นะคะ นี่ ติดใบไม้ อ่ะ นาดา ทากาว แม่ตัดให้อ่ะ ตัดข้างบนออกหน่อยมันสูงไป อ่า อุ้ย
ต้องทากาวให้ต้นไม้เรานะคะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบ
อ่าทากาวให้ใบไม้ก่อน
ไม่ติด
มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ให้ดู นี่ เห็นไหม มีร่มเงาตรงนี้นะคะ ตรงข้างบน ข้างบนใบไม้เนี่ย ตรงนิ้วโป้งคุณแม่เนี่ย คุณแม่จะติดเป็นใบไม้ เป็นร่มนะคะ ต้องทากาว นี่ จึ๊บ นี่ อ่า เรามีให้หนึ่งตัวแล้วใช่ไหม เราก็ต้องมีให้ทั้งสองตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะทำทั้งสองฝั่งมันก็ใส่ร่มเงาให้มดของคุณแม่แล้วนะ เหลือของนาดานะคะ นาดาเขากำลังใส่ร่มเงาให้มดอยู่ เสร็จแล้วนะ นี่สิ่งประดิษฐ์จากใบไม้ของคุณแม่นะ นี่มดสองตัวนะ มีร่มเงาของด้วย อ่า นี่ของนาดานะ นี่ดูของนาดา นี่ของนาดานะคะ เย
ไหน
้ อ่า เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆนะคะ
อันนี้คือเป็นบ้านมันได้เลยนะเนี่ย
เป็นบ้านมันได้เลย
ใช่เป็นบ้านมันได้
นี่นะคะ คือฝั่งนี้ของนาดานะ ฝั่งนี้ของคุณแม่ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ A to N Channel ด้วยนะคะ ใครว่างๆก็ไปทำกันได้นะ ช่วงนี้เราไม่ได้ไปไหนเราก็ต้องหาอะไรทำกันก่อนนะคะ ไปนะคะ คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย